ถ้ายิงใส่มันตอนนี้ สองคนนั้นอาจจะถูกลูกหลงก็ได้นะ ตัวผมในตอนนั้น ไม่สามารถช่วยอะไรเขาได้เลย อย่ายิงนะครับ
ผู้ชายคนนั้นนี่เอง
แปลงร่างเป็น ยอดมนุษย์ Ultraman Nexus
และแล้ว เรื่องจริงที่ผมไม่เคยรู้มาก่อน ผมเองก็ยังไม่อาจเข้าใจได้
ยอดมนุษย์ Ultraman Nexus
かっこつけてるつもりで得意になって、大事なことは全部置き去りにしちゃって、自分で自分を苦しめている囚人。そんな僕にさよならさ Transformation。闇が怖くてどうする、あいつが怖くてどうする、足踏みしてるだけじゃ進まない。男なら誰かのために強くなれ、歯を食いしばって思いっきり守り抜け、転んでもいいよまた立ち上がればいい、ただそれだけできれば英雄さ。男なら誰かのために強くなれ、女もそうさ、見てるだけじゃ始まらない、これが正しいって言える勇気があればいい、ただそれだけできれば英雄さ。
มนุษย์ยักษ์ สีเงิน
ตัวสีเงินไม่ใช่ศัตรูนะครับ
ตอน มนุษย์ยักษ์ Ultraman
นี่มันก๊าซอะไรเนี่ย
อิชิโฮริวิเคราะห์ดู
ครับผม เหตุการณ์เป็นก๊าซ ไวไฟ ครับ
นากิอย่ายิงนี่ก๊าซไวไฟ
เป้าหมายหนีไปแล้ว วางใจได้เลยครับ เรากำลังใช้เรดาร์ติดตามทิศทางที่มันมุ่งหน้าไป ระยะห่างห่างจากเป้าหมายอีก สี่พัน ฟุต
เหลือแค่สามสิบวินาที ไม่ทันแน่เลย
มันหายไปไหนแล้วอะ
ใครจุดพลุอ่ะ
สัตว์ประหลาดล่ะ ภารกิจเสร็จสิ้น เป้าหมายถูกเล่นงานไปแล้ว ทุกคนกลับฐานได้
ทราบแล้ว มันช่วยปราบสัตว์ประหลาดงั้นเหรอ มนุษย์ยักษ์สีเงินนั้นเป็นใคร
Ultraman
ทะลุผ่านมิติได้ด้วยเหรอ สุดยอดจริงเลย ยังแปลงร่างไม่ได้โดยสมบูรณ์
เมื่อคืนนี้จากเหตุการณ์ไฟฟ้าลัดวงจรในโรงงานทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายและอีกสองรายอาการบาดเจ็บสาหัส ในขณะนี้โรงงานหลายแห่งได้ทำการตรวจสอบระบบไฟฟ้าเพื่อป้องกันภัยอยู่
เหตุการณ์เมื่อคืนนี้นะครับ ไฟฟ้าลัดวงจรในโรงงานในเขตจังหวัดชิบะ ได้สร้างความหวั่นวิตกให้กับชาวบ้านในแถบนั้นเป็นอย่างมาก
คุณคมมงครับ ที่คุณให้การว่าเคยเห็นมนุษย์ยักษ์สีเงินตัวนั้นมาก่อนเนี่ย นั่นเป็นความจริงใช่ไหม
ใช่ครับ ตอนที่ผมเพิ่งย้ายมาที่นี่นะครับ
แล้วคุณก็ยังบอกอีกว่า อืม มนุษย์ยักษ์เนี่ยโผล่มาช่วยชีวิตคุณไว้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
คุณแน่ใจ
ผมแน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าหากว่าตอนนั้น Ultraman ไม่มาช่วยผมไว้แล้วก็ ผมก็ถูกสัตว์ประหลาดฆ่าตายไปแล้วฮะ
Ultraman เหรอ
เอ๋
คือ เมื่อวานตอนที่เห็นมนุษย์ยักษ์ตัวนั้นจู่ๆผมก็นึกถึงชื่อนี้ขึ้นมา
การวาคุระ แล้วคุณคิดเห็นยังไง มนุษย์ยักษ์สีเงินตัวนั้นเป็นมิตรกับชาวโลกหรือเป็นศัตรูกันแน่
บอกตามตรงนะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน เออแต่ว่า หากมนุษย์ยักษ์ตัวนั้นเป็นศัตรูกับเราแล้วแล้วก็ ในการสู้รบครั้งที่แล้วเนี่ยเราไม่อาจจะรอดมาได้แน่ ผมคงต้องขอเวลาวิเคราะห์หาเหตุผลก่อนนะครับ อืม
ตกลงหัวหน้าน่ะ ไม่เชื่อ Ultraman จริงๆเหรอครับหัวหน้า
เราเพิ่งเจอเขาแค่แวบเดียว ยังไม่สามารถจะไว้ใจได้ในทันทีหรอกนะ
แต่ว่า หัวหน้าก็เห็นแล้วนี่ครับ ว่าเขาช่วยสองคนนั้นไว้จากสัตว์ประหลาดนั่นน่ะ
อาจจะเป็นแผนตบตาก็เป็นได้ หมอนั่นเป็นสัตว์ประหลาดนี่คือสิ่งเดียวที่เราต้องจดจำเอาไว้
อะไรกันน่ะ
สิ่งที่เห็นตรงหน้าเราไม่สามารถเชื่อได้ทุกอย่างแล้วนะ อย่าหัดคิดอะไรแบบไร้เดียงสานักเลย
หมายความว่าไงครับ
สมาชิกใหม่ มาไม่ทันไรก็เริ่มแข็งข้อแล้วอะ
เออพวกเราทำงานเป็นทีมนะครับ
อืม
ถ้าเขาทำตัวแบบนั้นจะมีแต่ผลเสีย
ทำให้อดนึกถึงนายคนนั้นไม่ได้ เพราะเขาเป็นคนจริงจังและมีความตั้งใจแรงกล้า แต่ผลที่ออกมา มันกลับเป็นผลร้ายต่อทุกคน
สิ่งสำคัญในทีมคือความเชื่อใจนะครับ และเพราะเหตุนี้ล่ะผมถึงอยากให้โคมงเข้าใจตรงจุดนี้ ผมอยากให้เขาปรับตัวให้เข้ากับทุกคน
แน่นอนฉันเองก็หวังอย่างนั้น ขอตัวนะ
ช่วยบอกหน่อยครับ สิ่งที่เห็นตรงหน้าเราไม่สามารถเชื่อได้ทุกอย่าง หมายความว่าไงครับ สุดยอดเลย นี่คุณทำอะไรอ่ะ
เมื่อวานนี้นายกระโดดมาขวางตอนฉันกำลังจะยิง ตอนนั้นถึงฉันคิดจะยิงนายขึ้นมาจริงๆ จะถือว่าเป็นอุบัติเหตุก็ย่อมได้ เพราะว่านายอยากเจอกระโดดเข้ามาขวางลูกปืนเอง
ไม่จริงหรอก รองหัวหน้าทีมไนท์ไรเดอร์เนี่ยคงไม่ใจคอโหดร้ายแบบนี้หรอกน่า
ทำไมถึงได้เชื่อใจคนง่ายขนาดนั้น จะเป็นมิตรหรือว่าศัตรูบางครั้งก็ต้องรอถึงตอนจบเราถึงจะรู้
กระสุนหมด
นายนะยังโชคดีที่กระสุนฉันหมดพอดี
เดี๋ยวก่อนครับ คุณยังไม่ได้ตอบที่ผมถามเมื่อกี้นี่เลย สิ่งที่เห็นตรงหน้าเราไม่สามารถเชื่อได้ทุกอย่าง หมายความว่าไงครับ เดี๋ยวก่อนนะ ที่นี่ก็คือ แล้วคุณพาผมมาทำไมอ่ะ
ดูนั่นซะสิ ญาติของผู้เสียชีวิตที่โดนสัตว์ประหลาดฆ่าตาย
แต่ว่าทำไมเขาต้องมากันที่นี่ด้วยอ่ะ
เพราะว่าเธออยู่ในช่วงฝึกหนักคงไม่รู้ข่าวมีผู้เสียชีวิตถึงสิบสามคน จากอุบัติเหตุรถบัสตกเหวคราวก่อน
อุบัติเหตุตกเหวเหรอ
ไม่ใช่แค่เหตุการณ์ครั้งนั้น คนที่ตายเพราะสัตว์ประหลาดจะถูกรายงานว่าตายเพราะอุบัติเหตุเราไม่อาจจะให้ญาติผู้ตายล่วงรู้ความจริง
สรุปว่าต้องบิดเบือนความจริงอย่างนั้นเหรอ
เราจำเป็นต้องทำ ถ้าขืนบอกความจริงผู้คนต้องแตกตื่นกันไปใหญ่ เราถึงต้องปราบสัตว์ประหลาดกันอย่างลับๆยังไงล่ะ สิ่งที่เห็นตรงหน้าเราไม่อาจจะเชื่อได้ทุกอย่าง นี่ก็คือคำตอบไง
แต่ว่าผู้เห็นเหตุการณ์ล่ะ เราใส่เขาปิดบังความจริงไม่ได้หรอก ความจริงคือความจริง
ผู้เห็นเหตุการณ์ไม่เชื่อว่ามันคือเรื่องจริง หน่วยของเรามีแผนกพิเศษที่จะคอยจัดการเรื่องนี้
ไม่ต้องห่วงนะ แต่ลืมเรื่องทุกอย่างไปซะ ก็จะกลับไปใช้ชีวิตตามเดิมได้
อะไรนะ
พูดง่ายๆก็คือลบความทรงจำยังไงล่ะ
ล้อเล่นใช่ไหมครับ ใครจะทำแบบนั้นได้ล่ะครับเนี่ย ถ้าผมตั้งใจเอาความจริงมาเปิดเผย ก็ต้องโดนจับไปล้างสมองอย่างนั้นเหรอครับ นี่หรือวิธีการ
Nexus. Nexus.
มีอะไรครับ วิ่งตามอะไรมา
มีคนมาแอบดูเรา
ฮะ
คลื่นความถี่สัตว์ประหลาด
รอผมด้วย
กะแล้วเชียวนายไม่ได้เป็นแค่ภาพลวงตา แอบสะกดรอยตามเรามาทำไมตอบมาเดี๋ยวนี้นะ
พวกเธอถูกสะกดรอยตามมาก็จริง แต่ไม่ใช่ฉันหรอก
เดี๋ยวก่อน คุณเป็นใคร
รีบหนีไป
ฮะ
รีบหนีไป เดี๋ยวนี้ ในเขตสามตำแหน่งสองสี่เจ็ด พบคลื่นความถี่ของสัตว์ประหลาด มีเรดาร์ของไนท์ไรเดอร์อยู่ในนั้นด้วย ผู้ชายคนนั้นก็อยู่ด้วย มาทางนี้เร็ว
เฮ้ย โอ้ ปืนนั่นมันคือปืนอะไรครับ แล้วคุณเป็นใครอ่ะ โอ้ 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 เฮ้ยปล่อยสิโอ้ย ไม่รอดแน่เลยเรา
อย่ายอมแพ้เด็ดขาดนะ
ไม่น่าเชื่อเลย ว่าคุณก็คือ เฮ้ย
นั่งเหม่ออะไรอยู่เล่า
ไม่แน่ นี่นะ ระวัง
พวกเธอถูกล่อให้มาเป็นตัวอย่างเนี่ย ยิ่งมันได้สู้กับคนเก่งๆ ยิ่งได้ข้อมูลกลับไปพัฒนา ให้ร่างของมันเนี่ยแข็งแกร่งกว่าเดิม เหมือนสร้างภูมิต้านทานยังไงล่ะ มันจะคงป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้แหละ ฉะนั้นจะมีโอกาสที่จะกลับมาอาละวาดได้ทุกเมื่อเลย และเราจำเป็น ต้องหาที่ซ่อนของมันให้เจอสักก่อน
หยุดเดี๋ยวนี้นะ คิดว่าฉันจะปล่อยไปง่ายๆน่ะเหรอ
จะทำแบบนี้เลยครับ
ทิ้งอาวุธเดี๋ยวนี้ แล้วกลับไปที่กองบัญชาการกับฉัน
ฉันขอปฏิเสธนะ
กระสุนหมด
เผลอยิงจนกระสุนหมดโดยไม่รู้ตัวละสิ
ปล่อยเขาไปเถอะครับ หายไปแล้ว
ยานโครมเชสเตอร์กันเนอร์ ใช้เทคโนโลยีเหนือชั้นกว่ายานลำเก่า และยังมี option มากกว่าด้วย แต่ว่าอาจจะขับยากนะ
มียานลำนี้ สัตว์ประหลาดก็ไม่มีทางหนีรอดไปได้อีกแล้ว
และรองหัวหน้า ก็ไม่ได้เล่าเรื่องผู้ชายคนนั้นให้ใครฟัง ส่วนผมเอง ก็ชักเริ่มสับสนทุกทีแล้ว ไม่รู้อันไหนคือเรื่องจริงเรื่องไม่จริง ฮัลโหล
โทมง เป็นไปได้ยังไงเนี่ยที่โทรมาตอนกลางวันแบบเนี้ย
ขอโทษนะ ไม่รู้เป็นไงอ่ะ อยู่ๆก็อยากได้ยินเสียงริโกะ
มีอะไรเหรอ มีปัญหาเรื่องงานเหรอ
เปล่าหรอก ฉันก็แค่ อยากได้ยินเสียงเธอจริงๆอะนะ แต่ว่า เสียงหวานๆของริโกะ ยังเป็นกำลังใจ เป็นเรื่องจริงที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงได้
โอ้ย
โถยจะเบรกกระทันหันทำไมไม่บอกกันก่อนล่ะ
เปล่านะอยู่ๆรถก็หยุดเองฉันไม่ได้เหยียบเบรกอะ
จะเฮ้ย
เฮ้ย อะไรอะ โอ้ ยช่วยด้วย เออ
どうして昨日まではあんなに仲良しだったのに、こんな風になるなんて想像もしてなかったよ。気持ちは雲に覆われ、雨に変わって降ってきた。ぐずぐずして場合じゃないけど、恋愛が一番苦手かも。いつも心に太陽、大丈夫、時間潰すのだけは得意なの。あなたがいない、ただそれだけなのに、世界がこんなに変わる。でもいつも心に太陽。